พี่อันนี้ลายมือพี่เขาบอกว่าแบบใบสำคัญรับเงิน พี่ก็จะทำอย่างนี้แหละพี่เขียนจริง แต่ตรงนี้คือตอนนั้นยังไม่มีลายเซ็น ตรงนี้ก็ไม่มีตัวตัง
นางปาริชาติเพทายอายุ หกสิบสาม ปี ประธานอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ประจำอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรังและนางสาว กัลยารัตน์ชุมสกุลอายุ สามสิบหก ปีอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำอำเภอ หาดสำราญจังหวัดตรัง เข้าพบ พลตำรวจโทสมพงษ์ ปานเหลือง สารวัตรเวรสพอ หาดสำราญ อำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง เพื่อลงบันทึกประจำวัน หลังจากตรวจสอบพบว่าถูกปลอมแปลงลายมือชื่อ ลงในใบสำคัญรับเงินจากศูนย์คุ้มครองคนยากไร้ที่พึ่งจังหวัดตรังเขตพื้นที่อำเภอหาดสำราญเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่เคยได้รับเงินดังกล่าวแต่อย่างไรโดยเอกสารเจ้าหน้าที่จะมีกระดาษเปล่ามาให้และบอกให้เซ็นแต่ไม่ได้ระบุตัวเงินจึงเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
สวัสดีค่ะ
ไม่ไม่คือนั่งก่อนนั่งก่อนเอกสารมันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงเอกสาร
พอดีเงินที่ได้อะเขาบอกคนนี้เอา ของรัฐ
บัตรสวัสดิการของรัฐไม่ได้ขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้ขึ้น
ขึ้นไหม
ขึ้นแต่ว่าไม่ได้